มันมีความขาวที่มาในหลายรูปแบบมากนะคะหนึ่งคือการฉีดไปหัตถการเลยเข้าคลินิกเลย แต่ว่าการฉีดเนี่ยบางคนอาจจะแพ้สารตัวนั้นแพ้กลูต้าหรือมีการปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันเข้าเส้นเลือดแล้วมันเกิดการแพ้หรือการติดเชื้อเนี่ย มันก็รักษาไม่ทันนะคะ มันก็ทำให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆ นานาได้ ก็เป็นความเสี่ยงอันตรายบางทีก็ถึงชีวิตได้นะคะ ที่ปลอดภัยเลยก็น่าจะเป็นการทาสกินแคร์นี่แหละค่ะ หาสกินแคร์ที่มี active ช่วยเรื่องผิวขาวนะคะ เพราะว่าการหมองคล้ำของผิวเนี่ยมันมีกลไกอย่างเช่น 1 คือมีการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ 2 ก็คือการขนถ่ายเม็ดสี เราก็ต้องหา active ที่ไปยับยั้งกลไกที่ทำให้ผิวเราดำ active ตัวไหนที่มันช่วยไปยับยั้งกลไกเหล่านี้นะคะ ไปหามาใช้นะคะ เพราะว่ามันทำให้ผิวเราขาวไวขึ้นนะคะ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ ไม่ทำให้ผิวเราแพ้ระคายเคืองด้วย มีความปลอดภัยด้วยนะคะ และที่สำคัญในสกินแคร์ตัวนั้นเนี่ยต้องมีการลดการระคายเคืองแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น ถ้าผิวไม่มีความชุ่มชื้น เราใส่ whitening ไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลนะคะ ผิวชุ่มชื้น โครงสร้างผิวแข็งแรงใส่ whitening เห็นผลแน่นอน